สวัสดีค่ะ วันนี้มาแล้วนะคะกับเกมยายหัวชมพูของเรานะคะ ซึ่งเกมเนี้ยมันเป็นเกมแรกๆเลยที่เคยลองเล่น นางจะเป็น feel แบบให้ลุ้นวายแบบนี้ ถ้าแบบตัววายลงแล้วในกระดานมันแบบ เชื่อมต่อกันมีความแตกแตนแน่นอนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ รอบนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ 1 บาทนะคะ ลองเชิง มาเลย 13 บาท พอมีตัว Y อะไรอะไรก็ดีขึ้น ดีงามพระราม8 ตอนนี้นะคะ ที่เราลงไป 1 บาทเนี่ย ได้มา 29 บาทแล้วแม่ นางก็ให้เป็นเงินรางวัลก้อนโตมาเลยนะคะ 29 บาท ใช่ไหม ใช่แหละ เพราะฉันดูอยู่ <laughs> นะคะ อ่ะ ไปต่อจ้า เกมนี้นะคะ เป็นเกมของค่าย PG ค่ะ แล้วก็เว็บที่เล่นอยู่ตอนนี้นะคะ คือเว็บ OHO24HR นะคะ ใครงงว่าเฮ้ย เว็บอะไร ยังไง พิมพ์ไม่ถูก ดู คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อ่ะ มาต่อกันเถิดพวกเรานะคะ อ่ะ ไปต่อ เดี๋ยววันนี้จะเล่นเป็น ค่อยๆเพิ่มเงินเป็น step step ไปเนาะ เพราะว่า เหมือนเดิม Play Safe เล่น safe สุดๆ สล็อตไม่ใช่ safe zone ก็คือค่อยๆเพิ่มแบบบาทหนึ่ง 2 บาท 3 บาท อะไรเงี้ยเนาะ ค่อยๆไป พอแบบกระดานเริ่มสวย ฉันก็จะทุ่มสุดตัวเพื่อพวกเธอ เพื่อความสะใจของทุกคนนะคะ อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 2 บาทนะคะ มันก็จะได้เป็นเงินรางวัลแบบ 180 ไม่ใช่ 180 บาท 80 ตังค์ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ลองดู ลองดู อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวฉันจะลงสัก 3 บาทก่อน 10 รอบ เริ่มเลย นะคะ คือเกมนี้มันจะมีให้ลุ้นตัว Y แล้วก็ลุ้น scatter เหมือนกันนะคะ เนี่ย ตัว Y แบบเนี้ย 90 บาทแม่ สุดปังอยู่เด้อ สุดปังอยู่เด้อ ไปต่อไหม อ่ะ ได้อีก ได้อีกไหม ยังไง สุดคุ้มจ้า รอบนี้นะคะ 102 บาท กับเงินรางวัลก้อนโตของเรา ถามว่ารู้ได้ยังไง ดูช่องด้านขวา <laughs> สุดปังแม่ ไปต่อจ้ะกับ 3 บาทของเรา นะคะ แนะนำนิดนึงสำหรับของค่าย PG นะคะ มีเกมเยอะมาก ทุกคนดูในช่อง YouTube นี้ได้เลยว่าแบบ มีหลากหลายเกม พยายามจะแบบว่าเล่นให้ได้หลายๆเกมอ่ะเนาะ แล้วก็ใครนะคะ อยากให้เล่นเกมไหน คอมเมนต์กันได้เลยนะจ๊ะ ถ้ามีแบบโอกาสจะมาเล่นให้ดูหลายๆเกมเลย โอเคปะ อ่ะ ลองดู 5 บาทไปต่อแม่ จะได้อะไรไหม 5 บาทนี่ถือว่าแบบทุ่มสุดตัวแล้วนะ เพราะวันนี้มาทุนน้อย ทุนน้อยนิดนึง 40 บาท ได้อีก ได้อีกแม่ ได้อีกแม่ โอ้ย 91 บาทแล้วอะ ไปต่อ ไปต่อ นะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ กับการลง 5 บาทแล้วนางแตกให้แบบ 91 บาทกรุ๊ปนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะคะ ลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ scatter บ้างไหม ถ้าได้ก็คือแบบดีใจ แต่คือบางที scatter อ่ะ พอเราได้ free spin มาใช่ปะ มันก็แบบให้น้อยอ่ะ ลุ้นให้แบบได้ตัว Y ดีกว่า มันจะแตกต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับเกมนี้ ไปต่อ รอบนี้กลับไปที่ 1 บาท ทุ่มสุดตัวที่ 1 บาทนะคะ <laughs> นี่สุดตัวแล้วเหรอ ถามจริง อ่ะ ยังไง 1 บาทของฉันจะได้อะไรไหม 1 บาทมันก็จะเป็น feel แบบ ได้ 40 ตังค์อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ว่าอะไรล่ะ แต่ว่าก็โอเคนะคะ ลองถ้าแบบว่าหน้ากระดานมันสวยๆแล้วอะ ทุกคนก็ลองดูว่าแบบ เพิ่ม 2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาท อะไรเงี้ย อ่ะ ลองเพิ่ม 2 บาทต่อเนื่อง นะคะ อ่ะ ยังไง ตัว Y จะลงอีกไหมแม่จ๋า ตัว Y จะลงอีกไหม ขอเหอะ ทุนมาน้อยอยากปัง เป็นไง คอนเซปต์วันนี้ทุนมาน้อยอยากปัง ก็ได้มาอยู่ นะคะ รอบนี้นะคะ นางแตกให้ต่อเนื่อง 15 บาท ก็โอเค นะจ๊ะ อุ๊ย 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 มาไหม ไม่มา ไม่มาไม่เป็นไร เอ้า มีอีกรอบ มีอีกรอบ คือเกมนี้ได้ scatter 3 ตัวนางก็จะเข้าเป็นเกม free spin ให้เรานะคะทุกคน แล้วแบบบางเกมก็จะต้องลุ้นแบบ scatter 4 ตัว 5 ตัวอะไรเงี้ย แล้วแต่เกมเนาะ ทุกคนลองเล่นดู เอ้ย ทำไมมันดูเหมือนจะเข้า scatter บ่อยจัง ยังไง ได้ไหม ฉันลุ้นจนขาจิกไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้ไม่เป็นไร ก็ยิ้มสู้ <laughs> นะคะ อ่ะ ต่อไป 3 บาท 10 ครั้งนะคะ มาดูกันว่าจะได้อะไรไหม เฮ้ย ตัว Y มาแม่ Y มาแม่ 15 บาทกรุบ อีก 15 บาทกรุบ ยังไง 32 บาทเด้อ เราลงไป 3 บาท เราได้กลับมา 32 บาท ก็ถือว่า โอเคนะคะ นะจ๊ะ ฝากกันอีกทีนะคะ กับเว็บที่เล่นตอนนี้นะคะ เว็บ OHO24HR นะคะ ใครสนใจเข้าไปเลย เกมนี้เป็นเกมของค่าย PG นะคะ เกมนางมีเยอะมาก ค่ายนี้เล่นไม่หวาดไม่ไหว เล่นไปเหอะ นะคะ อ่ะ บาท 95 2บาท40ก็พอน่ารัก นะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อ 5 บาท เริ่มเลย จริงๆก็คือจะเล่นเกือบทุกเกมอะค่ะ ก็จะเล่นเป็นแนวนี้แหละ เริ่มจาก 1 บาท ไป 2 บาท ไป 3 บาท ไป 5 บาท อะไรอย่างเงี้ย พยายามดูแบบว่าแนวมันนิดนึงว่า เอ๊ะ มันจะมีโอกาสแตกไหมเนาะ ถ้ามีโอกาสแตกก็ลองเพิ่มดูนะคะทุกคน เกมสล็อตมันก็แบบ อาจจะไม่ได้มีสูตรตายตัวอะไรเนาะ ทุกคนลองเอาไปปรับเล่นกันดู แต่ถ้าแบบว่า เงินน้อย ทุนน้อย ทุกคนอย่าทุ่มสุดตัว โอเคเปล่า นะคะ มันจะเศร้า ถ้าทุ่มสุดตัวมันจะเศร้านะ อ่ะ 5 บาทของฉันเงียบกริบเลย ฉันปวดหัวมากรัตนา ยังไง อ่ะ 3บาท 75 ตังค์ 75 ตังค์ อ่ะ ตัววายมาก็พอได้คุ้ม พอได้คุ้มสุดๆอยู่ อีก 20 บาทแม่ มาอีกมาอีก 10 บาทแม่ พ่อจ๋าแม่จ๋าเอาอีก scatter จะลงหรือเปล่า ไม่ลงไม่เป็นไร เห็นไหม พอมันได้ตัววายมันคือดีอ่ะ นางจะแตกให้แบบต่อเนื่องไง หุย scatter ลงแล้ว สุดปังแม่ ได้มาแล้วนะคะ free spin 10 รอบเริ่มเลย free spin อ่ะ เวลามัน ในกระดานมันแตก ไอตัวคูณมันก็จะแบบว่าคูณ เพิ่มให้เราเรื่อยๆนะคะ มันดีตรงนี้ นะจ๊ะ ลุ้นกัน สุดปังหรือเปล่า scatter ของเรา คือบางทีเข้า free spin มันก็แบบ ได้น้อยทุกคน นึกออกปะ ได้แบบบาท2บาท3บาท อุ๊ย แต่ว่าฉันได้เยอะอยู่นะ ฉันจะไม่ว่าเธอ อุ๊ย 120 ยังไง พอแบบมีตัวคูณเพิ่มขึ้นไปคือมันเยอะมากตอนนี้นะคะ ได้อยู่ที่ 494 บาท เฮ้ย อีก 180 แม่ ฉันพูดไม่ทันแล้ว แตกละเอียด แตกยับเยิน เงินรางวัลก้อนโต 668 บาทแม่ สุดปังเด้อ รอบนี้เราเบ็ดไปแค่ 5 บาทนะคะ เฮ้ย แต่ได้เยอะจริงว่ะ ได้เยอะจริงของเว็บนี้โอเคเลย OHO24HR นะคะ ทุกคนไปลองดูกันเว็บนี้ เฮ้ย ได้เยอะ ขนลุกขาเลยเนี่ย ตอนนี้ได้อยู่ 810 บาทแม่ นางคูณ 13 14 ให้คือแบบมันยิ่งทวีคูณไง นึกออกปะ ตอนเนี้ย คือฉันได้มาทั้งหมด 977 บาทแล้วอะ ทุกคนเห็นปะ ปังนะ ปังนะ อะ รอบนี้รวมแล้ว 928 บาท สุดปังมากเวอร์ ฉันโอเคที่สุด